ชิน ชินวุฒมองอนาคตร่วม ลิลลี่ รักนี้ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมาก ยิมี่มาแล้วจ้าใครเป็นแฟนคลับของนักร้องหนุ่มสุดเท่ ชิน ชินวุฒกรี๊ดได้เลย เพราะเราพาเขามาอัปเดต status หัวใจกันแล้ว เพราะแว่วว่าเขาใกล้จะมีข่าวดีกับแฟนสาว ลิลลี่แล้วนั่นเองงานนี้เขาก็ไม่กักเล่าแบบจัดเต็มมาแล้วจ้า จัดเป็นอีกหนึ่งหนุ่มหล่อมากความสามารถที่เก่งทั้งเรื่องเต้นร้องเพลงและแสดงสำหรับหนุ่มชิน ชินวุฒอินทรคูสิงห์ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานประดับวงการมากมายโดยนอกจากเขาจะทำงานเบื้องหน้าแล้ว เบื้องหลังเขาก็อยู่ในผลงานของศิลปินท่านอื่นๆไม่น้อยล่าสุดยิมี่มีโอกาสเจอตัวหนุ่มชินที่เดินทางมาโปรโมทเพลงใหม่เหมือนเดิม UI เราเลยไม่พลาดคว้าตัวหนุ่มคนนี้มาเล่าเรื่องการทำงานและเรื่องหัวใจกับหวานใจสาวสวยลิลลี่ภัณฑิลาดีกว่าว่ามี plan แต่งงานหรือยังนะหนุ่มคนนี้กักตอบจัดเต็มมากๆจ้า ทักทายสักหน่อย สวัสดีแฟนๆ Daily News ออนไลน์ด้วยนะครับผมชิน ชินวุฒครับยิ้ม มีข่าวดีเรื่องงานมาฝากกันด้วยไม่ได้มาเล่นๆเลยใช่ไหม ใช่ครับผมว่างก็เลยมาเซ่ไฮเฉยๆหัวเราะไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งปล่อยเพลงไปชื่อเพลงว่าเหมือนเดิมครับจริงๆปล่อยไปวันวาเลนไทน์ครับ แต่ไม่มีเวลาออกมาหาพี่ๆแล้วก็ช่วงนี้มีถ่ายละครอยู่ประมาณ2เรื่องนะครับแล้วก็มีทัวร์ด้วยอะไรด้วยจนวันนี้ก็มีเวลาว่างได้มาคุยกับทุกคนแล้วครับ เพลงนี้พิเศษยังไงเล่าให้ฟังสักหน่อย ตอนเริ่มตอนต้นปีนี้เราบอกทุกคนในทีมว่าปีนี้อยากปล่อยเพลงนะแล้วก็เลยเริ่มด้วยเพลงนี้ก่อนแล้วก็ลองคิดว่าเราจะลองปล่อยเพลงไหนดีก็เลยเริ่มด้วยเพลงช้าก่อน แล้วก็เลยถือโอกาสลิลลี่ภัณฑิลาบ่นมานานแล้วเห็นกวินแต่งเพลงให้ปุ้ยลี่ก็บอกทำไมไม่เห็นแต่งให้เราบ้างเลยเราก็เก็บมาเราเลยถือโอกาสว่า แบบ YNOT ดนตรี produce โดยผมกับเพื่อนผมที่ชื่อว่าอเล็กนะครับแล้วก็เนื้อร้องเพลงนี้ เป็นเพลงแรกที่ผมเขียนออกมาผมเขินนะเวลาเขียนเนื้อร้องอะผมไม่มั่นใจโชคดีที่ผมได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่เป้ MVL เลยได้เพลงนี้ออกมา อย่างเพลงนี้ทำขึ้นมาเนื่องในโอกาสพิเศษเพราะเป็นการครบรอบ9ปีที่คบกันมาใช่ไหม ยังไม่ได้ครบ9 ปีแต่เป็นวาเลนไทน์ปีที่9ที่อยู่ด้วยกันมาเพราะวาเลนไทน์แรกเนี่ยยังไม่ครบปี จริงๆความพิเศษของเพลงนี้คือการเล่าเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาเลยใช่ไหม คือจริงๆความพิเศษของเพลงนี้มันคือตัวแทนของความรักของคนสองคนที่ผ่านอะไรมาด้วยกันมากมายแต่ก็ยังคงบอกรักกันทุกคน เหมือนผมกับลี่เลยที่บอกรักกันทุกวันทั้งบ้านลี่แล้วก็บ้านผมเลยคือติดบอกรักครอบครัวกันทุกวันแล้วผมก็ทรีตเขาเหมือนเขาเป็นครอบครัวมาตลอด แล้วผมก็บอกลี่มาตลอดว่าไม่ว่าจะทะเลาะกันหนักแค่ไหนก่อนนอนเนี่ยเราต้องบอกรักกันทุกครั้งนะแล้วมันช่วยให้ทุกคนเบาลงมากๆเพราะไม่ว่ายังไงเราก็จะนึกได้ตลอดว่าเรายังรักกัน ก็เลยตั้งชื่อเพลงว่าเหมือนเดิมใช่ไหม ใช่ครับเพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะยังรักกันเหมือนเดิม แล้วตอนทำเพลงเขาได้อยู่ร่วมตอนแต่งเพลงไหม ไม่ครับผมบอกเขาแค่ว่าผมแต่งเพลงให้เขานะบอกทุกวันทุกวันให้เขาลุ้นเอาว่าจะเป็นเพลงยังไงแล้วลี่ก็ชอบตามเซอร์ไพรส์อะตามทุกวันเผื่อหลุด เลยทำให้ลี่เป็นคนที่เซอร์ไพรส์ยากมากสมมุติครบรอบ11 กันยาใช่ไหมนางก็จะพูดไว้ตั้งแต่มิถุนาแล้วว่านางอยากได้กระเป๋าใบนี้แล้วเราก็จะทำเป็นแบบก็สวยดีนะ เธอมีตังเธอก็ซื้อสิกระเป๋าใบนี้ซึ่งเพลงนี้ก็เหมือนกันครับเหมือนเวลาผมให้ของขวัญเขาแหละครับแต่แค่วาเลนไทน์ปีนี้เปลี่ยนเป็นให้เพลงนี้แทน แล้วตอนที่ปล่อยเพลงบอกเขาไหม ผมให้เขามาฟังก่อนเลยในสตูดิโอแล้วใครที่ได้ชมมิวสิกวิดีโอคือจะเป็นฉากที่ลี่เข้ามาฟังผมในสตูเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นเหมือนของขวัญของคู่รักทุกคู่ที่ผ่านอะไรด้วยกันมา หรือที่อยากมีความรักแบบนี้ผมรู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามบางคนอาจจะกลัวความรักเพราะเจอความรักที่ไม่ดีมาผมเองก็เคยเจอความรักที่ไม่ดีมาเหมือนกัน แต่พอผมเจอความรักที่ดีตอนนี้ผมเลยอยากทำมันให้ออกมาดีที่สุดเลยอยากจะมอบเพลงนี้ให้กับคู่รักหลายๆคู่เลย แล้วตอนให้เพลงนี้เขาได้มีคำพูดพิเศษอะไรบอกเราบ้างไหม ยิ้ม เขาขอบคุณผมครับ ผมรู้สึกว่าการขอบคุณเนี่ยถ้ามันมาจากใจผมก็รู้สึกว่ามันพิเศษมากๆเลย จริงๆ เพลงนี้มีทั้งเวอร์ชั่นไทยกับอังกฤษด้วยนะครับ ก็สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็ MV ดูได้ทางช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ไปว่าเหมือนเดิมก็จะเจอเลย ตอนแรกคิดไว้ว่าจะถ่าย MV ดีไหม แต่เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ผมอยากได้ความรู้สึกของเขาจริงๆ เลยตอนได้ฟังเพลงแล้วตอนแต่งเพลงผมก็บอกพี่เป้ไปว่าผมไม่ได้อยากได้คำพูดที่แบบมันสวยหรูขนาดนั้น เป็นคำง่ายๆตรงๆ ปล่อยเพลงไปแล้วแฟนๆว่ายังไงบ้าง ตอนที่ปล่อยผมไม่ได้บอกใครสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่ได้สื่อสารออกไปเยอะเท่าไหร่ แต่จริงๆทุกคนที่ได้ฟังเพลงเขาชอบมากอย่างที่บอกว่า เพลงเป็นเพลงตรงๆแล้วการสื่อสารกันตรงๆก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆอยู่แล้วหลายๆคนที่ได้ฟังเพลงนี้จากชิน ชินวุฒก็คงรู้สึกได้ถึงความตรงไปตรงมานี้แล้วก็มีหลายๆคนที่ชอบมากเพราะไม่ได้ฟังผมร้องเพลงมานานแล้ว อย่างที่บอกพี่ชินไปทำหลากหลายงานมาทั้งดีเจนักแสดงแต่งานเพลงจริงๆแล้วไม่เคยทิ้งมาเลยใช่ไหม ที่ผ่านมาน่าจะ3 ปีที่แล้วจำไม่ได้ผมจะปล่อยเพลงพี่ก๊อฟพิชยะไปเป็นเพลงแบบร้องเต้นออกแนว Y2K นิดๆ แล้วหลังจากนั้นก็คือแสดงหนังมาตลอดเลยไม่ได้อยู่เบื้องหน้า อยู่แต่เบื้องหลังมาตลอดเลยแล้วก็ทำเบื้องหลังให้กับพวกศิลปินที่ทำคอนเสิร์ตกันหรือว่าดีเจแล้วเรื่องเพลงนี่คือเพลงช้าครั้งแรกหลังจากกลับมาเลย แล้วคือมีเพลงนี้แล้วก็มีเพลงแนวอิเล็กทรอนิกส์อีกเพลงหนึ่งเพราะว่ามีติดต่อกับดีเจต่างประเทศไปด้วยน่าจะสนุกคือผมรู้สึกว่าผมอยู่ในจุดที่ไม่อยากทำอะไรตามกระแสแล้ว เหมือนเพลงของผมเนี่ยถ้าปล่อยหลังจากนั้นสัก 3-4 ปีอาจจะดังกว่านี้หัวเราะแล้วผมเองก็มี plan จะพัฒนาวงการ T-Pop ด้วยเพราะผมรู้สึกว่าผมอยากแบ่งปันประสบการณ์ของผมให้กับน้องๆรุ่นใหม่ๆบ้างอยากให้วงการ T-Pop ไปได้ไกลมากขึ้น ตอนนี้พี่ชินอยากจะอยู่ในเบื้องหลังหรืออยากจะอยู่เบื้องหน้า จริงๆผมทำได้ทั้งสองอย่างนะครับจริงๆเบื้องหน้าผมก็ทำอยู่แล้ว เบื้องหลังผมก็ทำอยู่ตลอด แต่แค่อยากปั้นอยากสร้างขึ้นมาจริงๆก็ทำอยู่แต่แค่ไม่ได้ออกมาบอกให้รับรู้กันจริงๆเมื่อวานผมไปเจอน้องคนหนึ่งมาแล้วผมก็เห็นแววน้องเขาผมเลยบอกเขาไปว่าเนี่ยเดี๋ยวกูจะปั้นมึงให้มาแทนกู งานนี้ดีขนาดนี้ความรักก็ดีแสดงว่าเร็วๆนี้จะมีเรื่องแต่งงานบ้างไหม ผมว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามเวลาของมันครับการแต่งงานไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นครับผมแค่ต้องเคลียร์เวลาต่างๆให้มันเข้าที่เข้าทางแต่งเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับแต่ถามว่าแต่งไหมผมบอกเลยว่าแต่งแน่ครับ มีจุดไหนที่ลี่เขาถามคุณบ้างไหมว่าเมื่อไหร่จะแต่งสักที กับผมเขาไม่พูดนะครับแต่เขาคงไปพูดกับเพื่อนกับพี่ๆของเขาหัวเราะผมรู้สึกว่าเขาเองก็มั่นใจในตัวผมอยู่เอางี้ผมคิดไว้แล้วนะครับว่าผมจะแต่งยังไงทุกคนรู้เขารู้ว่าผมทำอะไรอยู่ผมเลยคิดว่าเขาไม่กดดันเรื่องนี้ด้วย เราไม่ได้ปิดอยู่แล้วใช่ไหม ไม่ปิดอยู่แล้วครับผมเชิญเพื่อนผมไปแน่นอนแล้วเพื่อนผมก็บอกว่างานมึงต้องสนุกแน่ๆเลยชินหัวเราะจริงๆที่คิดไว้ว่าไม่ได้อยากจะจัดงานใหญ่อะไรแต่ก็นั่นแหละครับ เป็นเรื่องของอนาคต แล้วถ้าแฟนคลับอยากฟังเพลงจะสามารถฟังเพลงได้ที่ไหนบ้าง ฟังได้ทุก streaming platform เลยนะครับมิวสิกวิดีโอก็จะมีในช่องของลิลลี่นะครับพิมพ์ว่าลิลลี่พันธิรา Official นะครับ แล้วก็ใครที่อยากฟังเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษพิมพ์คำว่า maybe นะครับ แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับก็พิมพ์ได้เลยว่าชินชินวุฒภาษาอังกฤษนะครับในเฟซใน IG ใน TikTok พิมพ์ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากอีก account หนึ่งไว้ด้วยนะครับกับชิลลี่แกง Official นะครับเป็น account ดีเจของผมเองยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ทุกคนขอบคุณครับ